พ่อใหญ่กินเบิดทุกอย่างเด้อค่ะ กินเบิดทุกอย่างกินเบิดทุกอย่าง
ต้องซิม เป็นเชฟเราต้องลองซิมตลอดเด้อ
เราเราบ่ทันได้กินแต่ลาบหมากับเอ่อกับต้มงูแม่เราบ่ทันได้เคยกินมั้ง
งูกินว่าได้เมียจะเป็น
เมียก็เป็นงู
ปีงูเกิดวีปีงูเนี่ยก็ว่าได้กินดอก เมียเกิดปีงูผัว ปีหนู
อืมตายพอดีมึง
ผู้ใดกินไข่อ่ะ
<laughs> งูกินหนู
เมียก็กินผัว เห็นไหม
เมียกินผัว
แม่นบ่
เอออย่า
เออ
มันเขาเขียนอหย่างมาวะ
เอ้ยอยากหัวเด้
อืม
เก่งคักเจ้าเว้าเล่าได้แม่น
อร่อยอร่อยอร่อย เห็นไหมอร่อย
มาเบิ่งพ่อใหญ่ป่านมาเบิ่งตลกหรอว่าซั่น
ย่างกินแล้ว
มักอยู่ตลกตลกดีเลยดีกว่าจะเถียงกันนะ
นี่นะเอาเห็น
อืม
เรากำลังแสดงอยู่เรากำลังออก
โอ้ย
acting